เอากวาดคลิปด้วย พอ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  เฮียมึงยิงตัวกูไหมวะถามจริงยิงเพื่ออะไรเมื่อกี้มึงคือมึงภูมิใจมีความสุขว่างั้น เฮีย
อืม
พยามายามาไอ้เหี้ยมึงอัดตัวกูอย่างเดียวเลยเฮ้ยเพื่ออะไรวะถามจริงยังยิงไม่โดนเลยไม่ยิงตัวอย่างเดียวเลยดูนะครับท่านผู้ชมเลซี่นะครับอัดตัวนะครับ ไม่เหมือนในคลิปเลยนะครับไม่เหมือนในคลิปเลยครับ
อันไหน
ไม่เหมือนในคลิปเลยครับคือแบบอัดตัวแบบอัดจัดเลย เนี่ยอัดแบบอัดผมสามไม่ติดอ่ะ
โห
โอ้โหแบบเลงเลยแบบเลงเลยครับท่านผู้ชมดูเอา ไม่ได้ตึงเลยเลยแบบเลงเอาเลยอ่ะ ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับ เลซี่เราขึมอ่ะไม่พูดอะไรเลยอ่ะไม่รู้เป็นโรคเครียดเลยนะวันเนี้ย ขึมทั้งวันเลยนะวันเนี้ยไม่รู้ว่าแอคเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ
แอมแม่กูอยู่ข้างนอกไอ้สัส
เด็กแอบแม่เล่นนอภูมิใจชอบใจมีความสุขเดี๋ยวกูได้แบบซองได้แบบสไนมาใหม่เหอะสักหน่อยปะล่ะ คุณเป็นควยแล้วปะล่ะ ดูนะครับท่านผู้ชมครับดูนะครับ sorry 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 sorry
อืมกูถามไม่ยิงแล้วนะ ยิงเจ๋เลยเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ผมแบบผมยิงไงผมยิงก็ผมรู้ว่ามันยิงไม่โดนอยู่แล้วคุณจะเอาอะไรนักหนา ก็รู้นี่ว่ามันจะยิงไม่โดนนะคุณจะเอาทำไมอ่ะคุ
เฟี้ยว โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
ณจะเพื่ออะไรถามจริงเพื่ออะไรออกมาดิเฮ้ยมันเสียเวลาคลิปเฮ้ย คลิปจะนานเอาปัญญาอ่อน ว้าว ทุกคนดูนะครับเลซี่นะครับ เลซี่ FF นะครับ ครับ เอื้อ
First blood.
ผมตายนะครับ สองนัดด้วยนะครับดูครับ ซ้ำศพครับเล่นสองนัดด้วยนะครับเอ้ยเล่นสองกระบอกด้วยนะครับ เล่นสองกระบอกนะครับดูครับท่านผู้ชมดูครับไม่ได้ตึงเลยเลยครับ เขา ไฮไลท์สไนเขาตั้งกระบอกเดียวนะครับ สองกระบอกนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ยเลซี่แม่งก็จะล่อตัวอย่างเดียวเลย
ยืนนิ่งๆยังยิงกูไม่โดนเลย
ปรับปุ่มเปลี่ยน ตายซะมึงไอ้เหี้ย ตายกูตายกูเป้มึงตายกูมึงตายกู เออแค่นั้นแหละ
First blood.
สวยสวยสวยอันนี้ผมยิงสโคปยิงเลยนะครับผมไม่ได้ให้มันตายให้นะครับ
First blood.
Sorry sorry เอาละครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเล่นปืน snipe นะครับผมก็แบบว่าเอ้ยไม่ใช่ปืน snipe วันนี้จะไม่เล่นปืน snipe จะเป็นเล่นพวกปืนซองกับ Desert ธรรมดาปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ไม่ใช่
อื้อหือ
เฮีย
First blood.
Sorry sorry มา 1-1ปืนคู่กัน
เงินหมดไอ้โง่
โอเคงั้นเกมนี้
UMP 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 UMP
ยูกูไม่ได้ซื้อมากูซื้อซองโอเคงั้นตามนั้นแหละกูเล่นซองมึงเล่น UMP ไปมึงคม UMP นี่ ก็มาดิไก่ก็มาดิก็ไม่ได้ตึงเหี้ยหรอกก็ไม่ได้หวั่นควยหรอกก็ไม่ได้ตึงควยไม่ได้ตึงเหี้ยหรอกก็แค่ โดดรอมึงคิดมึงเท่อะโดดรอ โดดรอมึงคิดมึงเท่เหรอไอ้สัตว์ถามแค่นี้แหละ มึงคิดมึงเท่เหรอไอ้สัตว์มึงโดดรอมึงคิดมึงเท่เหรอไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ย sorry sorry โอเคครับท่านผู้ชมครับว่าคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับผมมาเล่นแค่นี้ครับกับฝากติดตามช่องผมแล้วก็ช่องเลซี่ด้วยนะครับโอเคครับผม
แต่แค่
จะไปเล่น แล้วผมจะไปเล่น สนุกสนุกขำๆกันต่อแล้วครับแล้วถ้าใครอยากแบบว่าให้ผมมาหนึ่งหนึ่งจริงจังนะครับก็ มา ไม่ต้องให้ผมมาหนึ่งหนึ่งกันแล้วครับผมเพื่อนกันครับผมไม่ทำร้ายกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม